สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับในช่องสูตรคำนวณเลขเด็ดนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุน สิ่งที่ผิดกฎหมายทุกกรณีนะครับโปรดพิจารณาก่อนนำไปใช้นะครับสูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ สมาชิกท่านใดที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ครับก็มาดูสูตรหลักหน่วยบนนะครับ สูตรนี้นะครับก็มีเข้ามีหลุดนะครับแต่เราก็จะมาตามต่อนะครับ สูตรนี้จะเอาหลัก หลักสิบบนนะครับมาบวกกับหลักหน่วย ล่างนะครับ แล้วก็บวกกับแปดแต้มนะครับ เป็นสูตรหลักหน่วยบนนะครับ เรามาดูกันนะครับงวดที่ผ่านมาก็ หลุดนะครับสูตรนี้นะครับ งวดที่ผ่านมาให้เลขแปดกับเลขหกนะครับ ไม่เข้านะครับหลุดนะครับแต่ไปลงล่างนะครับแปดไปอยู่หลักหน่วยนะครับ ทีนี้เราก็จะมาตามต่อนะครับ ในงวด วันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับว่า จะมาไหมหรือจะหลุดสองงวด ถ้าหลุดอีก อีกงวดหนึ่งนะครับงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับผมก็จะทิ้งเลยนะครับสูตรนี้นะครับ เพราะเรามาดูนะครับสูตรนี้นะครับหลุดแล้วก็ เดินต่อนะครับ สูตรนี้จะเข้ามาต่อเนื่องนะครับสูตรนี้นะครับ ห้าบวกสาม ก็เป็น ห้าบวกสามก็เป็นแปดนะครับสูตรนี้เข้ามาต่อเนื่องนะครับ พอเข้ามานะครับ จะมาสรุปนะครับ สรุปตั้งแต่ งวดวันที่สิบหกกันยายนนะครับ แต่ไปเข้าล่างนะครับ เข้าห้าเจ็ดนะครับเจ็ดมาหลักหน่วยนะครับไม่เข้าบนนะครับ พอต่อมา งวดวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับ ก็เข้าเลขสามนะครับ สามก็เข้าหลักหน่วยบนนะครับ พองวดที่ผ่านมานะครับ หลุดนะครับแต่ไปอยู่ แปดหลักหน่วยนะครับ ทีนี้เราก็จะมาตามต่อนะครับถ้าหลุดอีกงวดนี้ก็ทิ้งเลยนะครับ เพราะเท่าที่สังเกตนะครับถ้าเขาหลุดเขาจะมาลงล่างนะครับ อย่างงวดนี้ถ้าเขาหลุดปุ๊บเขาจะมาลงล่างนะครับสังเกตดีๆนะครับ แล้วก็ พองวดที่สองเข้า เข้าเลขสาม เขาก็มาอยู่บนนะครับอยู่หลักหน่วยบน พองวดที่ ผ่านมานะครับ หลุด หลุดหลักหน่วยบนแต่มาเข้าล่างหลักหน่วย ล่างนะครับผลการออกรางวัล นะครับ เดี๋ยวผมก็จะลงใบเก่านะครับขอลบตัวนี้หน่อยครับกินพื้นที่นะครับ จะไม่เปลี่ยนหน้าใหม่นะครับ ถ้าเข้าก็จะเปลี่ยนหน้าใหม่ในงวดหน้านะครับขอ พื้นที่มันน้อยนะครับ พอพื้นที่แค่นี้ <laughs> ผลการออกนะครับจะเอาตรงนี้นะครับ ผลการออกงวดวันที่สิบหกตุลาคมนะครับผลการออกรางวัลนะครับ สอง แปด หก สองแปดหก ศูนย์ ห้า หนึ่ง ข้างล่างสามแปดนะครับ นี่นะครับ สังเกตดีๆนะครับหลุดปุ๊บก็จะมาเข้าหลักหน่วยล่างนะครับเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่าหลุดนะครับแต่เราจะมาตามต่อในงวดวันที่หนึ่ง พฤศจิกายนนะครับว่าจะได้ตัวไหนนะครับ สูตรนี้ผมจะเอาหลักสิบบนนะครับมาบวกกับหลักหน่วยล่างนะครับ แล้วบวกกับแปดแต้มนะครับบวกกันเลยนะครับห้าบวกแปด ห้าบวกแปดก็เป็นสิบสามนะครับเราเอาแต่เลขสามนะครับ วางเลขสามไว้เลยนะครับ สามบวกกับแปดแต้มนะครับ สามบวกแปดก็เป็นสิบเอ็ดนะครับเราเอาแต่เลขหนึ่งนะครับ นะครับเราได้เลขสามกับเลขหนึ่งนะครับงวดที่จะถึงนะครับงวดวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนนะครับเราก็มาลุ้นกันนะครับขอให้เดินต่อนะครับอย่าหลุดนะครับ ถ้าหลุดก็ทิ้งเลยนะครับหนึ่งพฤศจิกายนนะครับ หกสามนะครับมาลุ้นกันนะครับ ขอให้เดินต่อนะครับ คิดว่าถ้าหลุดก็ลงล่างนะครับเลขสามนะครับเพราะสามนี้ไปชน เลขล่างอยู่นะครับ อันนี้เข้าแปดหลักหน่วยล่างนะครับขอบคุณมากนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณครับ